ถามคุณบุ๋มนะว่าคุณไม่กลัวกระเทยเนี่ยกลุ่มกระเทยลุมด่าคุณเลยฮะ
ตอนนี้ผมไม่กลัวกระเทยผมกลัวมันจะเบ่งยางใส่ผมนะครับผมเลือกเป็นเคส by เคสครับพี่
ครับอ๋อไม่ได้ทุกๆคนไปไม่เกี่ยว
ไม่ได้ผมเจาะจงคือเขาทำกระทำอนาจารต่อหน้าสาธารณชน
การแต่งตัวใส่เสื้อลายตะข่ายอย่างนั้นโชว์หัวนม
คืออีฉันโชว์หัวนมจริงแต่ฉันไม่ได้โชว์เต้าคนที่ถ่ายเนี่ยวิปริตพิสถาน
ใคร นายคนถ่ายไม่วิปริตมึงนั่นแหละวิปริตที่แต่งตัวอย่างนั้นออกมาจากบ้านครับ
อ้าวคุณคะถ้าฉันไม่แต่งตัวแบบนี้ใครจะมองฉันและใครจะสนใจฉัน
และ ถ้าคุณเนี่ยนะเป็นสุภาพสตรีประเภท2เนี่ย
อ่าฮะ
นะครับแล้ว
ค่ะ
ผ่าตัดแปลงเพศมาเนี่ยมันจะดูสวยงามคุณผ่าตัดคุณแปลงเพศมายังครับคุณนี่คุณทำศัลยกรรมอะไรมาบ้างนมทำยัง
นมทำแล้วค่ะ
ยัง
นี่ทำมากี่เต้าเนี่ย
สองเต้าค่ะก็เธอบ้านพองจะทำหกเต้าไง คนนะไม่ใช่หมา
คุณไม่ทำ6เต้าแล้วครับเวลาลูกดูดมีได้ดูดได้ไหน
แค่นี้กูยังแปลกไม่พออีกเหรอเพื่อนเล่นมันเหรอ
ถ้าคุณไม่อยาก เดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็นครับคุณไม่อยากให้เขาใส่เสื้อลายตะข่ายเงี้ยอยากให้เขาแต่งตัวยังไงอะสงกรานต์เล่นสงกรานต์ให้แต่งตัวยังไง
ครับ ห่มเหลืองอะครับ
ห่มเหลืองใครจะกล้าสาดเขาไม่มีใครกล้าสาดเขา
ถ้าหากว่าดิฉันน้องพีห่มเหลืองไม่ต้องเดินออกมาค่ะอยู่ต้องอยู่วัดค่ะอยู่วัดก็ต้องรอคนมาส่งน้ำอะค่ะ
ทำไม ไม่ได้คุณแต่งการแต่งตัวผมไม่ได้
รู้ไงว่าไม่ได้
คุณ
ก็ได้ละทางเลยอะค่ะ
เอางี้อยากจะทราบว่าทุกวันเนี้ยคุณพิทำอาชีพอะไรฮะตอนนี้
ยามเป็นยาม
ผู้หญิงบ้านป้าไอ้เนี่ยเป็นยามอะบ้าบอคอแตก
เป็นเทรนเนอร์อยู่ค่ายมวย
ต่อยกับกูไหม
ไอ้เดี๋ยวไม่เราไม่ใช่นักมวยเรา
ก็ดูเขาพูดสิคะ
ก็พิธีกรเขาพยายามจะถามอาชีพ
คุณทำอาชีพอะไรตอนนี้เอาง่ายๆ
คุณก็ต้องตอบเลาะทำอะไร
อาชีพสุจริตแล้วกัน
ขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
โอ้ยบ้าบอคอแตก
และอาชีพอะไรปะยางรถเงี้ย
โอ้ย
ขับเรือข้ามฟาก
ส่งพ่อกับแม่ไปไหนล่ะ
หรือว่าไงให้เช่าบานาน่าโบ๊ทอยู่บางแสน
อยากขายมากเลยค่ะดิฉัน
แล้วคุณ
อ๋อผมรู้ผมจำได้คุณได้แล้วคุณใช่ไหมที่เวลาลิงที่เขาดินป่วยแล้วคุณไปอยู่แทนในกรงใช่ไหม
โอ้ ดูหมิ่นประมาทเลยนะฉันฟ้องได้นะถึงขั้นล้มละลายนะ
นี่ล้มไปเลยในบัญชีกูมีอยู่1,600
มึงอยู่มากี่ปีแล้วในบัญชีมี1,600
1,600เขาก็ไปซื้อที่ไว้ไงเขาไม่ใช้เงินสดไงฮะ
ใช่ ใช่ครับผม
ตอนนี้เขามี
ที่นอนแล้วขี้เกียจบุหรี่
ที่คุณหมิ่นประมาทผมยังให้เฉยเลยนะเนี่ย
คุณทำอาชีพอะไรตอนนี้อย่าบอกว่าเดี๋ยวอย่าบอกว่านึกไม่ออกนะ
เอาพปลค่ะ
เอาพอเอาพ่อไปไล่
ไม่ใช่ไอ้เชี่ย
พ่อไม่ตัดอ้อยเหรอ
คอยดูแล
อพ
รักษาความสงบ
ก็เอาพอปลอมาตรงตัวอยู่แล้วเอาพอปลอเอาพ่อไปไล่ทำไมพ่อมึงเดินไม่ได้ไง
ไม่ใช่ อพปรหมายถึงว่า
ต้องอุ้มพ่อไปกรีดยางไงหรือว่า
อันนี้ท่านผู้ชมครับอาจจะไม่เข้าใจอพปรแปลว่าอะไรอพปรนี่แปลว่าอาสาป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน
อ่ะก็พูดสิครับคุณเอาพอปลอผมก็เข้าใจว่าเอาพ่อไปไล่ไม่ให้พ่อนั่งวีลแชร์ไปกรีดยางวะ
เอาเดี๋ยวมัน ทำงานอย่างนี้มันมีเงินเดือนแล้วอพปรไม่มี
มีค่ะมีค่ะมีเดือนก็อย่างน้อยๆแล้วก็ประมาณ
เดือนเท่าไหร่ฮะเดือนเท่าไหร่
3,000 กว่าบาทนะคะ
เรา
คืออาศัยตรงที่ว่าได้ติปค่ะรถคันไหนที่ไม่ได้ล็อกก็
อ๋อที่ล้อหายจอดอยู่เนี่ยคือพวกคุณใช่ไหมฮะ
จริงก็บอก ใช่อุ้ยบ้ากล่าวหานะคะเนี่ยดูพิธีกร
โอ้โหอีเหี้ยเนี่ยก็พี่ฟ้องไอ้เหี้ย
ทะลึ่ง
เดี๋ยวฟ้องคนนู้นฟ้องคนนี้
การอยากจะได้ความฮาและสนุกสนาน ท่านก็ต้องติดตามที่ช่อง Right Comedy นะ แล้วจะมาเจอกับพวกเรา เราจะมีแก๊กใหม่ๆ สนุกสนุกให้พวกเราได้ชมกัน ถ้าหากว่าท่านชอบแล้วฝากนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อจะติดตามก็ไลค์ด้วยแชร์ด้วยนะลูกนะ